เล่นเลย เล่นเลย เล่นอยู่หลังบ้านเรานี่แหละลูก จะงงไหม นั่นนะเป็นบ่อปลาไง งงไหม ดูดิ ไปดูอะไรดีนะ มะนาว มะนาว มาลูกมาเร็ว อันนี้ อะไรจำไม่ได้แล้วว่าต้นอะไรอ่ะ พี่มังกี่พาดูดิต้นอะไร ต้นอะไรคะ เราปลูกต้นอะไรบ้าง เราปลูก อุ้ยอะไรอ่ะ ตกใจหมดเลย <laughs> แต๊กไป แต๊กพาดูดิเราปลูกต้นอะไรบ้างคะ ไม่รู้ว่าแอดเอาบวบไปปลูกไว้ไหน เอาพี่มังกี่ฉี่ ฉี่แล้วก็มาดม ฮะ อันนี้ต้นอะไร มะเขือ กับ พริกแน่เลย มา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  มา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  ไปแล้วไปแล้วไปทำไม เฮ้ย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 เอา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  เอาบูบ้าบูบ้าบูบ้าเท่จังเลย เฮ้ยเราแอบดูอยู่ไกลๆจุ๊บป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 ุ๊บเอาจะเจอกันไหมนี่เอาไปอีกแล้ว ไปเกี่เข้าไปข้างหน้าอีกแล้ว <laughs>